ครับ กราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 7 พฤษภาคม พศ 2567 กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ครับพี่น้องครับก็มีงัวโคมแม่ลูกสวยๆแม่ทองน้ำครับ มาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง มีทั้ง ราคาถูก ราคาแพงตามเนื้อผ้ากันไปครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ พี่น้องฟังให้ละเอียดฟังให้จบคลิปครับมีทั้งราคายกราคาแยกด้วยครับพี่น้องครับ บ่หลายใหญ่ห้างครับผมก็สิเว้าหมองขายเขาครับ เอาโคมแรกนี่ก่อนไล่จากถือไปหาแพงครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่สูง130บวก แม่กะ เปอร์เซ็นต์กับท้องครับพี่น้องครับพอมีพอคุ้มฝูงยังหันครับพี่น้องครับเป็นงัวมีพอพันธุ์อยู่ในคอกครับ สำหรับโคมนี่ มองขายเลยครับ13,000 บาทเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับงดต่อครับส่งฟรีให้200 กิโลครับถ้าเกิน200 กิโลก็ ซอยกันค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดทุนหน่อยๆกับพ่อเลี้ยงครับ วันนี้เมืองแม่ลูกเมียคมนี่ครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่ สูง130บวกเช่นกันแม่เป็นสัตว์ เอาไปล่อผสมได้เลยครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไปแค่17,000 บาทครับพี่น้องครับนี่ครับบริการ ส่งฟรีให้เช่นกันท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับบัดนี้ ถ้าพอมีพี่น้องยกสองโคมครับ โคมลูกผูเมื่อกี้เนี่ยครับโคมลูกเมีย โคมนี่ครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับเอาไปแค่27,000 บาทนะครับฟังว่าผิดครับพี่น้องครับ27,000 บาท นี่ครับ บัดนี้หันมาเมืองแม่ลูกผูโคมนี่ครับ แม่ลูกผูลูกตัวที่สอง แม่สูง130บวก แม่ก็เป็นงัวโบดครบเครื่องลูกไส้อายุ7 เดือน แม่ทับผ่านรอบ ได้4 เดือนโคมนี้ผมไม่ได้ตรวจท้องครับ เพราะว่า เอาข้อมูลจากเจ้าของเก่ามาอ้างอิงนี่มึงตัวแม่เพิ่นครับ งัวสดๆพ่อเลี้ยงเดี๋ยวพามึงลูกไส้เพิ่นครับพุ่นครับย่างไปพุ่นอยู่คลิปนี้ก็สิย่างจักน้อยครับ ลูกไส้เนื้อแน่นๆครับพี่น้องครับสำหรับโคมนี้มองขาย เอาไป17,000 บาทพ่อครับ มองขายเลยครับพี่น้องครับ ไส้เพิ่นตัวแดงนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแดงหันหน้ามาอยู่นี่นะครับลูกไส้เนื้อแน่นๆนี่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นชัดๆครับ ผ่านไปครับโคมนี้ครับ บัดนี้ โคมนี้ผมสิประกันทองให้ครับพี่น้องครับเพราะว่าตรวจทองเรียบร้อยแล้วครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่ก็บ่สูงหลายแม่130บวกลบ2ครับ เป็นงัวไทยกลางอีสานบ้านเฮาลูกเป็นลูกผสมบามัน แม่หนังหนาๆลูกสาวอายุ6 เดือน แม่ท้อง3 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่หนังหนาๆครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่น สำหรับคมนี้เอาไป19,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับประกันท้องให้แม่3 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับงัวหนังหนาๆเลี้ยงง่ายครับ นี่ครับหรือ พ่อแม่พี่น้อง สิยกสองคม แม่ลูกผู้ที่ว่านี่ครับยืนอยู่นี่ที่ว่าทับผ่านรอบ4 เดือนครับแม่ลูกเมียแม่ท้อง3 เดือนเนี่ย ถ้ายกสองคมเอาไป35,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับนี่ครับ สิยกสิแยกได้เหมือนครับพี่น้องครับถ้าแยกก็ย่างทีราคาน้ำเลี้ยนไปนะครับพี่น้องครับ มันชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ถูกราคา ยกให้แยกครับบัดนี้ มาเมืองโคมใหญ่ขึ้นมาครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก นี่ครับลูกสาว3 เดือน บวชครบเครื่องครบองค์ประกอบครับพี่น้องครับแม่135บวกครับ นี่ครับ เล็บเพิ่นก็สิบ่งามจักหน่อยครับ เล็บหลังบ่เป็นหยังหรอกมันสามารถแต่งได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่า คอกเก่าเพิ่นเป็นคอกปูนหรอกงัวบ่ค่อยได้ปล่อยคอกขังคอกไหมครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุ3 เดือนกับโบดครบเครื่องครับพันบามันหูกำหูสั่นเนี่ยครับเขาเอิ้นครับพี่น้องครับเป็นที่ต้องการของตลาดครับ สำหรับผมนี่มองขายกับ24,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นครับ กฎกติกาข้างข้อก็เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มากอีหลีก็จองโทรมาบ่มาก็แชร์บอกผ่านเด้อครับพี่น้องครับเฮาจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศครับพี่น้องครับ ไกลจาก200 กิโลเมตรเฮาก็ส่งได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชัดๆครับ สำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อน้อง FC เช่นเดิม ได้เข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตาม เข้ามาอุดหนุน ลูกในบ้านหวานในสวนนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทีมงานหน่อยๆครับขายงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำ บ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจด้วยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ